EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist นะคะเลือกกันไปเลือกกันมาก็มาลงกันอยู่ที่เพลงนี้แหละค่ะวันนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะอยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจแล้วก็เทพสร้าง 5 โมงเย็นกับอีก18 นาทีคุณอยู่กับอ้อมแล้วก็กับเรื่องที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆสำหรับใครที่ชอบลุ้นและใครที่ชอบออมมากองรวมกันตรงนี้กับออมสินจัดเต็มผู้โชคดีเงินล้านอาจเป็นคุณนะคะออมสบายลุ้นสนุกกับสลากออมสิน2ปีแบบใบสลากและดิจิทัลลุ้นรับอภิมหารางวัลมูลค่ารวม80ล้านบาทรางวัลที่1มูลค่า30ล้านบาทและรางวัลพิเศษมูลค่า50ล้านบาทฝากครบ2ปีรับดอกเบี้ย 1.20 บาทต่อหน่วยพิเศษนะคะบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยและเงินรางวัลเต็มไม่เสียภาษีตั้งแต่วันนี้ถึง30พฤศจิกายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังฝากเลยง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เพราะทุกวันนี้การเงินกับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนใจเหลือเกินได้มาแล้วมันก็ดูออกไปง่ายลุ้นก็อยากจะลุ้นเสี่ยงก็อยากจะเสี่ยงแต่อยากจะเก็บมันไว้ทั้งสองคน เงินต้นก็อยาก save อนาคตเงินที่แบบว่ามั่งคั่งก็อยากได้เอาแบบนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งทางออกให้คุณได้เลือกนะคะคุณผู้ฟังส่วนอีกหนึ่งทางเราไม่ได้เลือกแต่เราต้องรับมันนะคะฮัลโหล ใครที่มีรถและ ใช้95ฮัลโหล Tomorrow Tomorrow บวก30สตางค์จ้ะ ดีเซลด้วยเหรอจ๊ะเฮ้ยทำจริงพรุ่งนี้น้ำมันปรับขึ้นราคา30สตางค์นะคะน้ำมันกลุ่มเบนซินปรับขึ้นราคา30สตางค์ต่อลิตรนะคะและในกลุ่มดีเซลเฉพาะซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล B7 จะปรับขึ้น30สตางค์ต่อลิตรค่ะส่วนดีเซลอื่นๆคงที่ โอ้ย ให้กำลังใจกับทุกชีวิตที่ต้องใช้น้ำมันและไม่ต้องใช้น้ำมันตอนนี้ทุกอย่างขึ้นหมดเลยจ้า ขึ้นยันอารมณ์กันไปหมดแล้วจ้าขอให้ทุกคนใจเย็นคำได้คำ พูดไปก็บอกตัวเองไปว่าคำได้คำอ่ะล่าสุดนะคะเห็นว่าอันนี้เอามาจากคุณออฟชัยนนท์นะคะเขาบอกว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยว่าเตรียมนะคะยังไม่ได้บอกจะออก เตรียมออกกฎกระทรวงสาธารณสุขผู้ที่ครอบครองยาบ้าต่ำกว่า10เม็ดถือเป็นผู้เสพต้องได้รับการบำบัดในฐานะผู้ป่วย ส่วนคนที่มีพฤติกรรมเป็นพ่อค้าขายยาเสพติดต่อให้ครอบครองแค่1เม็ดหรือน้อยกว่า10เม็ดก็ถือว่าผิดกฎหมายแล้วเราจะแยกได้ยังไงอะคนไหนครอบครองคนไหนเป็น คนขายอะคุณผู้ฟัง เราจะแยกตรงไหนก่อน แต่สรุปว่าถ้าเคยมีต่ำกว่า10เม็ดยังไงก็ต้องบำบัด เพราะเป็นผู้ป่วย และคนค้าเนี่ยต้องบำบัดไหมเพราะถ้าเขาครอบครองต่ำกว่า10เม็ดเขาเป็นคนค้าไหม ยังไง หัวจะปวดไปหมด
พุทโธพุท